อืมใส่น้ำรด
สวัสดีท่านผู้ชมก็พบกับช่อง Thip Channel เนาะซึ่งมื้อนี้ก็มาพบกันวันที่หนึ่งเนาะและทิพย์ก็อ่าสิไปหาหมอเนาะ
ส่วนน้ำคือคอยเปิดหน้าบ้านป่ะ
สิ สิไปหาหมอไปล้างแผลเนาะพี่น้องเพิ่นนัดอ่าว่าวันที่หนึ่งมื้อนี้ก็พอดีมื้อหวยออกเนาะ <laughs> มีแฟนคลับบอกมาอยู่เลขเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้ซื้อเทื่อแล้วก็อันนี้ก็สิกินข้าวเช้าแล้วก็สิออกไปหาหมอเนาะ
อืมใส่น้ำเลย
ก็เป็นอ่าทิพย์สิเฮ็ดอันนั้นสลัดเนาะ สิเฮ็ดยำสลัดกินเพราะว่าซื้อ ซื้อน้ำสลัดมาไว้ตั้งแต่มื้อก่อนๆเนาะแล้วก็อัน ใส่สูตรนี้ไปว่ามันจึงแกะง่ายเวลาแกะ <laughs> จึงได้อันนี้ออกเนาะที่แรกโมหันเอาอะนะมาพันให้ทิพย์ เอาหยังก็เอาอ่า เอาแนวพันเนาะรู้สึกว่ามันสิอยู่บ่ดี
เฮ็ดอย่างเกิด
มันสิแบบว่า มันสิเจ็บเนาะมันสิแบบว่า หัดแน่นเกินไปแล้วก็มันสิเฮ็ดให้แบบหัดลงหลุมหลายกว่าเนาะ
เอามีดเข้าสุดลง
ก็เลยว่าเปลี่ยนเป็นใส่ บาแทนใส่อ่าเสื้อซ้อนแทนเนาะ ก็ไคแหน่แล้วก็มื้อนี้ก็ ไปล้างแผลนะพี่น้อง อาหารเช้าเบาๆ
ก็ตอนใหญ่สำเรานี้
อืมมันหมักตอนใหญ่เด้
อันนั้น
อันนี้ก็ซ่อมออกแล้วล่างใหม่
ยังบ่ทันเฮ็ดกินเนาะเพิ่นสิกิน ขนมจีนน้ำยากินข้าวปุ้นทิพย์สิกินสลัด มีสลัดแล้วก็มี มักแตงน้อยแล้วก็มี มักเล่นเนาะใส่กัน
เบือ เบือ
เห็นแกงหน่อไม้อยากกิน <laughs> แต่ว่า คลำก่อน นี่เนาะพี่น้อง นี่ก็สลัดของเรา
มาเปิดน้ำเลย อันนี้มันน้ำเนี่ย
สลัด
น้ำน้ำสลัดเหรอ
อืม
ชื่อกล่องอะไรกันจะซื้อมา
เท่าไหร่วะหกสิบหรือเจ็ดสิบนี่แหละ
ชื่อยังก่อน
ของญี่ปุ่น
เอาน้ำอยู่ห้องข่อยว่าใส่สัจจา
โอ้
ยกมือขึ้น
ที่ไปหารถหุ่นมา
บ่บ่รู้สิเฮ็ดหยังกิน ใส่หลายเนาะจั่งแซ่บ
เขาให้เจ้าคลำอย่างไร
คลำแต่ของมาของดองกับปลาแดก
ผักบ้งผักขมจะไปได้ป้าไข่เคย
ผ่าตัดแล้วเหรอ
นี่เนาะพี่น้องผ่าตัดแล้ว นี่กะอันน่ะยำสลัดของเราเนาะ พี่อยู่พี่
ตัดนมเหรอ
อยู่นุ่มปักอยู่นุ่ม นี่เนาะอ่าซิมเบิ่งก่อนว่ามันเคยกินรสนี้อืม
อันนี้ก็ร้อน
หอมลาบเพิ่นบ่ซื้อเพิ่นซื้อแต่บัวละพามาใส่เนาะ
อืม
ผ่านค่อย
บ่เคยกินรสนี้นะพี่น้องแซ่บไหมกินบ่แบ่งออกเอาพอคอยอันนั้น
ไป
ยันว่าติดโควิด <laughs> ไปโรงหมอมา
ติดติดแล้วไม่ไกลกัน
อืม
บ่ได้ไกลตีนาเด้
บ่บ่ได้เห็นนั่งอยู่ตึกใหม่
บ่ไปเล่นแม่มันมันแม่มันเหงา
เขาอยู่ตึกเก่า บ่เหงาดอกผู้ใดก็ถามหาอยู่อืม
ยกมือขึ้นฟ้า
อืมกะหลังจากที่ทิพย์และก็พี่ชายกินข้าวเช้าแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ พี่ชายทิพย์ก็พาทิพย์ไปโรงหมอเพื่อที่จะไปล้างแผลหรือว่าล้างอ่าบ่อนที่ทิพย์ผ่าตัดนั่นเองเนาะ ซึ่งปกติถ้าเราออกมาจั่งซี้ก็จะมีรถเที่ยวหนาแน่นถึงว่าจะเป็นวันเสาร์เนาะ แต่ว่าเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าโควิดระบาด แล้วก็ให้ประชาชนกักตัวอยู่บ้านเนาะ ฉะนั้นทางที่เราเห็นก็เลยจะบ่ค่อยมีคนเที่ยวนั่นเองเนาะ ซึ่งโรงหมอกับบ้านทิพย์หรือว่าบ้านพี่ชายที่ว่าทิพย์พักอยู่นี่ก็ห่างกันบ่ไกลหลายเนาะ ก็ใช้จะใช้เวลาในการขับรถประมาณห้าหาสิบนาทีเนาะ โดยเฉพาะมื้อนี้ก็สิไวแหน่หน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันบ่มีคนเที่ยวทางนะพี่น้อง กาค้างขวามือที่ทุกคนแนมเห็นอยู่นี่ก็คือหัวโรงหมอมิตรภาพหรือว่าโรงหมอหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงเนาะซึ่งก็มีอ่าบริเวณกว้างเนาะหรือว่าขอบเขตกว้างใหญ่เนาะซึ่งถ้าเว้าถึงโรงหมอที่ว่าใหญ่ในเวียงจันทน์ก็จะมีโรงหมอมิตรภาพหรือว่าโรงหมอหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงที่ทิพย์มานี้แล้วก็มีโรงหมอมโหสถเนาะแล้วก็มีโรงหมอหนึ่งร้อยสามแล้วก็โรงหมอไซเสถาตอนนี้เราก็มาฮอดโรงหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ทิพย์ก็มาฮอดอ่า โรงหมอแล้วเนาะแล้วก็ฮอดบ่อนที่ทิพย์จะไปล้างแผลแล้วเนาะก็คืออันนี้เป็นตึกประสูติเนาะพี่น้อง นี่เมื่อก่อนหันเพิ่นก็คืออันนะเขาใจผิดว่าเป็นบ่อนคัดกรองผู้ป่วยแต่ที่จริงบ่แม่นเนาะบ่อนนี้ก็คือเป็นบ่อนที่ว่ารับบริจาคเครื่องเวลาคนมาบริจาคก็จะมาบริจาคอยู่นี่เนาะอันนี้ก็คือบ่อนที่ว่าเพิ่นมากวดโควิดเนาะมามื้อนี้คนก็ยังมากวดต่อเนื่องอยู่เนาะแล้วก็ ในตั้งแต่เริ่มติดมาตั้งแต่กรณีห้าสิบเก้า ห้าหกสิบเป็นต้นมาเนาะก็มีผู้ติดเชื้อทุกมื้อเลยบ่คือแต่ก่อนโดนๆเห็นเทื่อนึงเดี๋ยวนี้เพิ่มขึ้นทุกมื้อทุกมื้อเจ็ดร้อยกว่าละ วันนี้มากับอ้ายเนาะอ้ายพามา มาฮอดโรงหมอแล้วทิพย์ก็เอาใบที่เพิ่นนัดเนาะให้หมอแล้วเพิ่นก็เขียนยาล้างบาดเนาะไปให้อ้ายไปซื้อนี่อ้ายมาแล้ว อันนี้ก็ล้างบาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เปลี่ยนผ้าก๊อซใหม่แล้วก็เพิ่นบอกว่าแผลที่แบบงามดีแห้งดีเนาะแล้วก็ อ่ามีแต่ ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะหลังจากนี้แล้วก็สามารถถอดผ้าก๊อซออกได้เลยแล้วก็เป็นปกติแบบ แบบบ่ต้องกลับมาล้างบาดอีกแล้วเนาะเพิ่นบอกว่าจั่งซั้นแล้วทิพย์ก็ถามเพิ่นว่าอันหยิบนี่ประมาณจักเข็มเนาะเพิ่นว่าคือสิแม่นประมาณสามเข็มเนาะเพิ่นว่าจั่งซั้นเป็นไหมละลายเนาะพี่น้องแนมบ่เห็น <laughs> ทุกคนเราก็ฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ทิพย์ไปตลาดเนาะแล้วก็แวะซื้อส่งขาสั้นให้น้องตายเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาแต่ส่งยีนมาเนาะแล้วก็เลยแบบว่า มันจะอยู่ยากเลยก็เลยแบบว่าไปซื้ออันส่ง ส่งแพรนุ่มๆนุ่งสบายๆให้เพิ่นเนาะ ก็ อยู่บ้านคือเก่าเนาะพี่น้อง อยู่ห้องเนาะ อยู่ในห้องเพราะว่าอยู่ในบ้านนี่ก็มีคนเด้ ก็เลยอยู่แต่ในห้อง ให้หยัง อ่ะนี่กางเกงใน <laughs> ซื้อมาให้ อืมที่กลัวนงทรงยีนปะเอ้าสีหวานแล้ว
ส่งบ่
อันนี้มันค่ายาว นี่ค่าสั้นนงนงเพิ่นนงตั้งแต่ทรงยีนเนาะ มันทรงอยู่ยากก็เลยว่าซื้อมาให้เนาะ ตอนนี้กะฮอดบ้านเป็นเหี่ยวหอยเลยทุกคน แพ้นี่มีแต่มื้ออื่นแล้วกะอันนั้นเนาะ นี่ อันนี้ก็คือแพ้เนาะ มีแต่มื้ออื่นแกะออกแล้วกะบ่ต้องใส่อันนี้อีกเนาะ แพ้มันแห้งดีเด้ เพราะว่าที่บ่ได้ให้มันถึกน้ำเนาะ มันก็เลยแบบว่า อ่า มันก็แห้งไว มันก็อิหยังไวเนาะพี่น้อง ลองใส่เบิ่งดูสมลูกเบิ่งดู เออ อันนี้เสื้อทรงที่ทิพย์ซื้อมาให้เพิ่นเนาะ เด้อีกตัวหนึ่งดูค่ายาวเบิ่งดูอ่ะ อันนี้ตัวที่สอง <laughs> สาวเนาะหนุ่มสีชมพูกะที่ที่ออกไปนอกเนาะ ขี่รถจักรไปหาไข่ไตพาขี่ออกไปแล้วก็ไปซื้อยาเนาะ พอดีมีพี่น้องบอกว่าให้ซื้อยามาไว้เนาะ เมื่อกี้บ่บ่ได้ไอ้เมื่อกี้อะนะกดเงินบ่ได้เนาะ ก็เลยแบบอ่าผ่านตลาดมาแล้วบ่ได้ซื้อ แล้วก็หาก็ได้มากดเงินอยู่บ่อนอันนี้ แล้วก็พอดีเขามาบาทเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิออกไปซื้อยามาไว้ เสียงลานหายจากเขามา เฮ้ยแจ๊ะเอิ้นซะดูตาย
เปิดเปิดตายอยู่นอกคุณลูกตายอยู่นอกตายอยู่พี่ลูกมาตายอยู่พี่นี่พ่อแม่นี่นะ
เอิ้นซะดู
เปิดเปิดตายอยู่พุ่นตายอยู่นอกพุ่น
ออกไป
หลักเขามาเองเนี่ยนี่พอเขายังบ่เห็นได้ว่ามันหลักเขามา
ออกไปบ่กินดอกบ่กินดอกเด้อ
นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็ทิปออกไปซื้อยามาไว้เนาะตามที่พี่น้องบอกเพิ่นบอกว่าให้ซื้อเบตาดีนเนาะยาเอ่ออันนี้เป็นอิหยังเนาะเขาเอิ้นว่า ยายาสีดปากนี่เนาะอ่านเบิ่งก่อนเพราะว่าซื้อมาแล้วบ่ทันได้อ่านเนาะไว้อ่าสเปรย์ฉีดภายในซอกปากสองสามครั้งเท่าที่ต้องการเนาะซึ่งยาแบบประเมยาแบบนี้ทิพย์เคยเห็นแต่น้องทิพย์ใช้เพราะว่าเพิ่นมักเป็น อ่าเป็นลมเป็นหอบหืดหั้นเนาะเป็นแบบบ่แม่นหอบหืดเป็นหยังเขาเอิ้นว่าบ่ฮู้เนาะเป็นแบบเป็นลมหงายอิหยังหั้นน่ะที่เคยเห็นใช้แต่พี่น้องบอกให้ซื้อเบตาดีนเนาะพี่น้องจากฝั่งไทยเนาะแฟนคลับฝั่งไทยบอกให้ซื้อมาแล้วพอดียี่ห้อที่เพิ่นบอกล่ะมันบ่มีเนาะแล้วก็เพิ่นก็เลยเอาสองยี่ห้อมาให้ทิพย์เลือกเนาะซึ่งตัวนี้หั้นเพิ่นบอกว่าเป็นบริษัทเดียวกับยี่ห้อนั้นอีกอันหนึ่งค่ะบ่แม่นเนาะทิพย์ก็เลยเลือกเป็นบริษัทเดียวกันเนาะเป็นเอ่อโพโพโพไลท์เนาะตัวนี้แล้วก็อันเพิ่นบอกให้ซื้อวิตามิน สี่ร้อยมาเนาะแต่ว่าทิพย์ได้แต่วิตามินซีห้าร้อยมามาไว้อั่นกินเนาะแล้วก็มีอันหนึ่งที่ทิพย์เห็นพี่น้องบอกในคอมเมนต์ว่าให้ซื้อแบบว่าฟ้าทะลายโจรมากินแล้วก็ถ้าจะกินฟ้าทะลายโจรต้องกินแบบว่าอ่าเป็นแคปซูลเนาะเป็นเม็ดอันนี้ทิพย์ก็ได้ซื้อมาเนาะซึ่งอันนี้ประมาณเท่าไหร่เนาะร้อยร้อยกว่าบาทประมาณร้อยสิบร้อยสามบาทนี่แหละเนาะสำหรับฟ้าทะลายโจรแต่ว่าบ่เคยกินจักเทื่อเนาะรู้รู้ตัวแต่แก้ร้อนในแก้ร้อนในแก้เจ็บคอตัวร้อนเนาะแต่ว่าที่บ่เคยกินเลยเวลาเป็นไข้จึงกินแม่นบ่อันนี้นะ <laughs> ก็บ่ฮู้คือกันยังบ่รู้ยังบ่เคยกินเนาะพี่น้องแต่เห็นพี่น้องแนะนำมาแล้วทิพย์ก็ซื้อมาไว้เนาะแล้วก็ตอนนี้แบบว่าอาการของทิพย์ก็ค่อยๆดีขึ้นเนาะคือตอนนี้ก็บ่บ่เจ็บแผลหลายแล้วเนาะไข้ๆแหน่แล้วก็เอ่อแผลก็แห้งดีเนาะแล้วก็หมอบอกว่าแผลทิพย์งามดีมัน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 เป็นไปตามแผนอิหยังก็เขาเอิ้นว่าเอ่อมันแห้งมันอิหยังดีเนาะมันบ่มันบ่เละบ่มีน้ำเหลืองอิหยังออกมาจั่งซี้นะแล้วก็ตอนนี้ก็มีแต่ท่าฟังผลสองอาทิตย์เนาะจึงรู้ว่าอ่าก้อนเนื้อของทิพย์นะมันมันเป็นหยังเนาะซึ่งหลายคนก็ถามมาว่าก้อนเนื้อน่ะเป็นมันเป็นหยังหั้นนะซึ่งตอนนี้ยังบ่รู้เนาะต้องรอท่าผลสองอาทิตย์ตอนนี้เพิ่นกำลังวิจัยอยู่เนาะปลูกเชื้ออยู่ฉะนั้นก็ปานนั้นทิพย์สิมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังใหม่เนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ยอมรับว่าเวลาเว้ายังเมื่อยๆอยู่เนาะพี่น้องมันยังหอบอยู่ซึ่งก็อันนั้นพอดีมื้อวานนี้ก็มีอันพระครูเนาะสถิตวรคุณเนาะส่งเงินมาช่วยเหลือเพิ่มเป็นค่าหมอแล้วก็น้องอูเนาะส่งมาเมื่อก่อนน่ะขอบคุณหลายๆเด้อแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ผ่านมาเช่นกันเนาะที่ช่วยทิพย์แล้วก็ช่วยทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วก็คอยให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือในด้านต่างๆมาตลอดก็ขอบใจพี่น้องทุกคนเนาะซึ่งมื้อนี้ก็กำลังฝนสิตกเนาะพี่น้องเสียงฟ้าร้องสนั่นหวั่นไหวอยู่ทางนอกมื้อตะกี้นี่นี่ก็กักตัวอยู่บ้านเนาะก็บ่ได้อยู่รวมหมู่คือเสียงด้านนอกก็จะเป็นเสียงแบบว่าอ่าพี่ชายแล้วก็คนอื่นๆเพิ่นอยู่นอกเนาะคนบ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นมักมากินนำกันอิหยังจั่งซี้เพิ่นก็บ่ได้ออกไปทางนอกเนาะผู้ใดที่แบบออกนอกดุเขาก็บ่ให้มา ผู้ใดอยู่แต่บ้านนี่ก็ยังมาหากันอยู่เนาะพี่น้องนี่ก็สภาพในปัจจุบันเนาะซึ่งมื้อนี้ทิพย์ยังบ่ได้เบิ่งข่าวว่าเอ่ออยู่ลาวเพิ่มขึ้นเท่าใดเนาะแต่ว่าเมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะเจ็ดร้อยกว่าเนาะแล้วก็รู้สึกว่าอยู่ไทยนี่ก็ยังหลายอยู่เนาะผู้ติดเชื้อแล้วก็อยู่บนอื่นๆก็ยังหลายคือกันเนาะก็ขอให้พี่น้องที่ว่าอยู่ทางไกลทางไกลอยู่บ่ได้ก็อย่าเนาะสู้ๆเด้อพี่น้องแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะก็คลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย